กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ตลาดหุ้นไทยที่มีการปรับตัวบวกขึ้นมาได้ในวันนี้ภาพต่อจากนี้ในวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปสอบถามกันนะคะ กับคุณวิกิจ ถิรวรรณรัตน์ผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงอยู่ในสายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณวิกิจคะตลาดหุ้นไทยที่ช่วงนี้อาจจะเห็นการเคลื่อนไหวในเชิง Sideway เชิงบวกนะคะประเมินภาพในวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็น่าจะ Sideway ต่อนะครับเพียงแต่ว่าหุ้นเนี่ยเท่าที่สังเกต
ค่ะ
ก็ถ้าเลือกเป็นกลุ่มก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่ามันจะมีหุ้นที่เป็นรายตัวรายกลุ่มเนี่ย ปรับตัวขึ้นโดดเด่นนะฮะมากกว่าตัวของดัชนีอย่างวันนี้
ค่ะ
Index ขึ้นมาประมาณ เจ็ดจุดแปด จุดนะครับบวกไป ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หุ้นหลายตัววันนี้ขึ้นมากันเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นในกลุ่มเรือนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเรืออย่างเช่นตัวเรือตู้อย่าง อาร์ ซี แอล นะครับเรือเทกองอย่างตัว ที ที เอ ก็คิดว่าในเรื่องของกลุ่มเรือเนี่ยในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเล่นต่อนะครับตามโมเมนตัมส่วนหนึ่งก็คงจะมาจากปัจจัยฤดูกาลในเรื่องของช่วงการเร่ง restocking ตรุษจีนนะครับตรงนี้มันก็เป็นแบบนี้มาทุกปีอยู่แล้วนะครับในช่วงก่อนเทศกาลก็จะทำให้ แนวโน้มของตัวการเร่ง restock สินค้าพวกนี้ทำให้กลุ่มขนส่งพวกนี้ขยับขึ้นซึ่งตัวที่มันยัง
ค่ะ
laggard อยู่ผมก็อาจจะมองในตัวของอาม่ามารีนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มเรือที่วันนี้ขึ้นมาเด่นแล้วก็ในส่วนของกลุ่มสื่อสาร
ค่ะ
วันนี้ที่มาเด่นๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของสามารถแซมเทลแล้วก็ตัวของสามารถ iMobile โอ ที โอ นะครับขึ้นมากันทั้งกลุ่มทั้งแผงก็คิดว่าหุ้นในลักษณะที่เป็น underdog แบบนี้ก็เหมือนกับ ดี แท็ก นะครับที่เคยเรียนไปว่าเวลาที่โดนนักวิเคราะห์หรือว่าโดนตลาดเนี่ยพี่น้องลงโทษหรือมีการหั่นกำไรลงมาโดยตลอดทางโดยที่หั่นจนกำไรเนี่ยมันสุดๆแล้วนะครับหุ้นแบบนี้ก็มีโอกาสครับที่จะถูกหั่นขึ้นไปเพื่อที่จะเอาในเรื่องของตัวผลตอบแทนในระยะสั้นได้เช่นเดียวกันเพราะว่าแนวโน้มของการโดนขายนี่ขายไปจนแห้งแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
กลุ่มบางตัวนะที่วันนี้เห็นแรงซื้อขยับขึ้นมาแล้วก็มีอีกหลายตัวนะครับที่มีการขยับขึ้นมาได้ในวันนี้ก็คิดว่าแนวโน้มถ้าวันพรุ่งนี้ยัง Sideway แบบนี้อยู่เนี่ยอยู่ในกรอบเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ เนี่ยหุ้นก็อาจจะเป็นการเลือกลงทุนเป็นรายกลุ่มรายตัวกันต่อนะครับประเด็นหลักๆเลยที่ทำให้ส่วนหนึ่งที่ผมมองตลาดหุ้นที่น่าจะขยับขึ้นวันนี้ในกลุ่มปิโตรก็ขึ้นได้ดีนะครับก็น่าจะมาจากแรงซื้อของฝรั่งเองที่น่าจะยังคงพักเงินอยู่ในตลาดหุ้นโดยเฉพาะหุ้นในภูมิภาคนี้นะครับแล้วก็รวมถึงหุ้นไทยด้วย
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นการซื้อนะฮะแล้วก็ถือเงินไว้รอรับปันผล บวกกับทิศทางอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งวันนี้เราก็เห็นภาพของการกลับมาแข็งค่าของค่าเงินบาทอีกครั้งหนึ่งเมื่อเทียบกับตัวของดอลลาร์สหรัฐก็ถ้าแนวโน้มยังเป็นแบบนี้อยู่ผมคิดว่าต่างชาติก็น่าจะยังคงพักเงินอยู่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นปัจจัยในประเทศเกี่ยวกับงบการเงินของกลุ่ม
ค่ะ
ที่ไม่ใช่แบงก์นะครับที่จะมีการทยอยประกาศซึ่งในวันพุธนี้นะฮะที่บูมเบิร์กคาดเอาไว้ก็จะมีตัวแจ๊สตัวปูนใหญ่นะครับตัว
ค่ะ
ดี ซี ซี วันสุดสัปดาห์ก็จะเป็นปตท.สผ.
นะ Glow Energy พวกนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้การรอดูงบก็อาจจะเป็นเรื่องหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนเองอาจจะเอ่อเป็นการซื้อดักงบหรือจะเป็นการดักปันผลเอาไว้สำหรับในเรื่องของการรอการประกาศปันผลที่จะตามมา อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของภาพใหญ่ตลาดนะครับว่า Sideway แต่ว่าเลือกหุ้นเป็นรายตัวได้ตามปัจจัยหนุนที่เขามีเข้ามาในแต่ละตัวไปนะครับ
ค่ะ Sideway ที่บอกเนี่ยค่ะจะอยู่นานแค่ไหนคะ
ก็คงจะอยู่ไปจนกว่าเราจะเห็นความชัดเจนของงบที่ประกาศออกมานะครับว่าแต่ละบริษัทจดทะเบียนไทยที่ออกมาดีขึ้นหรือแย่ลงและมีการปรับกำไรขึ้นปรับกำไรลงอย่างไรบ้างเพราะตัวนี้มันจะมาสะท้อนที่ตัวของ
ค่ะ
พี อี ตลาดนะครับว่าเราจะมีการ readjust จะมีการปรับปรุงในเรื่องของตัวระดับ พี อี ใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือไม่ว่าจะมีการ re-rate พี อี ขึ้นหรือจะมีการ de-rate พี อี ลงอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้ผมว่าเราจะ Sideway ไปจนกว่าเห็นความชัดเจนในเรื่องของตัวการประกาศงบครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในโทนของตลาดอย่างที่เรียนครับผมยังมองในโทนที่เป็นด้านบวกอยู่นะครับว่าเงินที่ยังพักอยู่บวกกับการรอปันผลการดักงบที่จะมีการทยอยประกาศแล้วก็ข่าวร้ายช่วงนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไรละนะครับอย่างในตัวของต่างประเทศเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อี ซี บี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสหรัฐเองที่มีการขึ้นรับตำแหน่งไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่เหนือความคาดหมายนะครับสัปดาห์นี้ที่ต้องตามในต่างประเทศก็จะมีแค่ จี ดี พี ของสหรัฐซึ่งคิดว่าไม่น่าจะสร้างความประหลาดใจในเชิงลบนะตลาดก็
ค่ะ
น่าจะ price หรือว่ารับรู้ไปแล้วว่าน่าจะมีการขยายตัวประมาณสัก สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ชะลอลงเมื่อเทียบกับไตรมาสที่สามที่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่เป็นด้านลบครับเพราะว่าตลาดก็รู้อยู่แล้ว
ค่ะได้ค่ะคุณวิกิตค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะไปติดตามกันต่อนะคะกับช่วงของ News Highlight ค่ะ